กลับมาแล้วช่วงผู้ชายร้อยร้อยเชิญพี่แนนเลยค่ะ มาพร้อมชุดเต็มสุด
อ่า ถือมาเลยถือมาวันนี้เห็นหน้าค่าตา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ เราไม่เจอกัน1 สัปดาห์
ครับผม
ไปหาอะไรมาบอกคุณผู้ชมหน่อย
เมนูนี้ ไก่ฆอและ
ไก่ฆอและ
ตกลงมันกอแระหรือกอและ
คอและ ได้สองอย่างครับผมไปสืบมาแล้วว่าได้สองอย่างขออนุญาตครับผม
อ่าฮะ คือหลายคนเนี่ย
ไม่เจอได้นั่งก็จะนั่ง
<laughs> นั่งแล้วครับ
หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วครับเพราะว่าเป็นอาหารที่หาทานไม่ยาก
ค่ะ
ครับ
อืม
ทีนี้เราไปเจอร้านนี้
แต่ถ้าอร่อยนี่หายากใช่ไหม
ใช่ไปเจอร้านนี้ไปสืบค้น
หายาก
ค่ะ
ไปสืบเสาะมาร้านนี้เอกลักษณ์เป็นยังไงครับคุณพี่แนน
เอกลักษณ์ก็คือน้ำจิ้มก่อน
อ่า
เครื่องแกง
ครับ
เผ็ดซึ่งจะทานแล้วจะไม่ค่อยเลี่ยน
อ่า
แล้วก็ใช้หัวกะทิผมไปสืบทราบมาแล้ว
ครับ
นิดๆหน่อยๆที่เขา
เปิดเผยได้
เปิดเผยได้ป้าไฝจะเปิดเผยได้แค่นิดเดียว
เป็นธรรมดาครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ครับ
เวลาเคล็ดลับความอร่อยหรือว่าสูตรลับที่เขาหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยบางทีต้องขอสงวนไว้นิดนึง
ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมก็อย่าไปซีเรียสไปทานอย่างเดียวก็ได้แล้ว
ใช่ครับไม่ต้องไปถามอะไรกับเขาหรอกครับ
ครับ
เรา
ไปอุดหนุนเขาไปหาของอร่อยทานเท่านั้นพอ
ทานอย่างเดียวครับผม ครับ
นี่วันนี้เห็นอยู่ข้างหน้าร้านนี้ไปเจอที่ไหนยังไงครับ
อยู่ตรงเดี๋ยวเราไปชมภาพเลยครับเดี๋ยวนายจะแนะนำง่ายๆเลยง่ายๆเลยครับผมนี่
อ่ะ เอาเราไปดูภาพก่อน
ค่ะ
เขต8นะครับผม
โอ้ง่ายเลยคุณผู้ชม
นี่อยู่ตรงเขต8
หาไม่ยากครับเขต8
ถนนราชอุทิศ
ครับผมตรงไปปุ๊บศูนย์ขออนุญาตเอ่ยเลยนะครับศูนย์ดีแท็ก
ครับ ศูนย์บริการ ดีแท็ก
เขต8อยู่ทางด้านซ้ายมือปุ๊บนี่เจอพอศูนย์ดีแท็กปุ๊บจะเจอปากซอยถนนโชคสมาน5ซอย7
ฮะ
โชคสมาน 5 ซอย
เลี้ยวเข้าไหมครับ
7
เลี้ยวเข้าไปเลยครับผมเพื่อความไปมันนี้ตรงไปปุ๊บ
เลี้ยวเข้าไหม
แล้วขับเข้าไปสักกี่เมตร
ครับ
กี่ร้อยเมตร
ประมาณไม่ถึงกิโลครับแต่ให้สังเกตง่ายนี่ครับ
นับลูกระนาด
ลูกระนาดเอาลูกระนาดที่1
ปั๊บ
ลูกระนาดที่
ใจเย็นๆลูกระนาดที่2 นี่ตรงไป
กำลังจะถึงลูก
อย่าหลับนะถ้าไปร้านนี้
เรื่อยๆถ้าเจอลูกระนาดปุ๊บเลี้ยวซ้ายครับตาม
<laughs>
<laughs> อ๋อ
แนนมาเลยครับนาน
นี่ครับ
ง่ายๆครับผม
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป
นี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงไปปุ๊บจะเข้าถนนรัตนอุทิศ
เข้ามาแล้วนะฮะ รัตนอุทิศนะครับคุณผู้ชมครับเอาละ
ครับผม ร้าน ป้าไฝนี่อยู่ขวามือของทางเรา คือฝั่งตรงข้ามครับ
เปิดร้านไหมคุณไม่แน่วันนั้นที่คุณไป
อันนี้เปิดครับผมเปิดอันนี้ผมไปก่อนครับผมก็เลยไป
ครับ
อ๋อ
เก็บบรรยากาศมานิดนึงนี่ครับป้าไฝตัว
อ๋อ
ไก่ย่างอะไรคะ ไก่ย่างกอแระ
ไก่ย่างฆอและ
นี่ยืนยิ้มหวานอยู่
คอแระ
คอและนี่แหละครับ
นี่แหละครับบอกคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งป้าไฝนี่คือคุณประทุมสุวรรณรักษาภูมิลำเนาเนี่ยเป็นคนนราธิวาสแต่ว่านี่แหละมาขายไก่ฆอและอยู่ที่หาดใหญ่อยู่ก็เป็นเวลาพักใหญ่ๆแล้ว
อุ้ยป้ายังสาวอยู่เลย ค่ะ
10 ปีแล้วปีนี้ปีที่11
เป็นร้านอร่อยที่แม่ไปสืบเสาะอย่างที่บอกครับว่าตามกลิ่นเข้าไปกลิ่นหอมปั๊บขับรถไปเลยครับผู้ชายร้อย
ครับผม นี่พอเจอปุ๊บคนมุงอะไรกันแต่ว่าก็ทยอยกันครับป้าไฝบอกทยอยนิดนึงช้าครับช้าร้านนี้เพราะว่าต้องรอย่างไก่ให้สุก
ๆฮะ อ๋อ ครับวันหนึ่งป้าไฝทำเยอะไหมครับวันหนึ่งหนึ่ง
ครับผม ป้าไฝทำพอเพียงครับป้าไฝจะไม่เยอะขายเฉพาะ บอกเวลาเปิดก่อน
เวลาเปิดบ่าย 3แล้วก็ถึง3 ทุ่มต้องใช้คำว่าไม่เกิน
บ่าย 3:30 ไม่เกิน 3 ทุ่ม ไม่เกิน3 ทุ่มครับผมแล้วก็คืออันไหนหมดก่อนก็ไปก่อน
ฮะ ฮะ อ๋อ
หมดสมมุติว่าน่องสะโพกหมดก็ทำเท่าที่
ก็
จะไม่ทำเยอะหมดแล้วก็คือหมดใช่ครับ
หมดก็คือหมดก็คุณผู้ชมไปทีหลังก็ต้องดูส่วนเนื้ออย่างอื่นของไก่แล้วล่ะ
ครับ
น่องสะโพกหมดก็ดูปีกไปก็แล้วกัน
ใช่ก็คือมีอย่างไหนก็เลือกอย่างนั้นเอา ครับผม
แต่ว่าเส้นทางชีวิตของป้าไฝน่าสนใจครับคุณผู้ชมครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้เป็นแม่ค้าขายไก่คอและนะครับก่อนหน้านี้เย็บผ้าแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเย็บไปนานๆเนี่ยสุขภาพก็เจ็บออดๆแอดแอดท้ายที่สุดก็ด้วยความที่เป็นคนชอบทำกับข้าวลองผิดลองถูกจับพลัดจับผลูมาเจอสูตรอร่อยไก่คอและ
ครับ สูตรเด็ดด้วย
ก็เลยทำมาขายให้กับผู้บริโภคขายอยู่นะครับคุณผู้ชมครับตั้งแต่ปี 2545 ครั้งแรกที่ปากซอย 7 โชคสมาน แต่ที่สำคัญครับไม่ได้ขายอยู่ที่นั่นตลอดระเหตุไปเรื่อยๆเจอไล่ที่ใช่ไหม
ใช่ถูกไล่ที่
โอ้โหบอกแล้วว่าชีวิตน่าเห็นใจคุณเก๋
โอ้โห
ครับผมถูกไล่ที่
ปี 47 มาอยู่กลางซอย 7ซอย 7 สมาน
โชคสมานเหมือนกันครับโทษครับผมใช่ใช่ใช่ครับผม
โชคสมานเหมือนกันใช่ไหมฮะปี 50 ย้ายอีกมาอยู่ปากซอย
ใช่
1 รัตนอุทิศ
ใช่ครับผม
แสดงว่าลูกค้าต้องตามมาเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
ใช่ยังไม่หมดคุณเก๋ปี 53 ย้ายอีกย้ายมาขายหน้าบ้านเช่าณปัจจุบัน
เนี่ยครับณปัจจุบัน
คือ
ที่เรา
เนี่ยครับ
หน้าบ้านตัวเองแต่
ไปเจอนี่แหละ
ใช่ครับบ้านเช่า
ก็บ้านก็ยังเป็นบ้านเช่าอีกอ๋อ
ไม่
แต่น่าจะวางหลักปักฐานได้พอสมควรถึงจะเป็นบ้านเช่าไม่ต้องถูกไล่ที่ละ
ครับผมใช่ บ้านเช่าก็ไม่ใช่
หลังใหญ่
ข้างใน <laughs> ไม่ใช่ครับเป็นห้องเดียวตรงๆ
ฮะ
อยู่แบบเนี้ยครับเนี่ยไปชะเง้อดู
ค่ะ ส่วนราคาเมื่อก่อนเนี่ยป้าฝ่ายบอกว่าขายอยู่ที่ไม้ละ10 บาทค่ะแต่ว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นป้าไหมก็เลยปรับมาขายจาก10
ครับ ครับ
บาทเป็น15 บาทก็ปรับมาตั้งแต่ปี53แล้วนะ
ครับ
แต่คุณผู้ชมครับ15 บาทเนี่ยคือถ้าเห็นของจริงที่คุณพี่แนนเอามาตั้งอยู่ตรงหน้าในรายการเนี่ยไม้ใหญ่นะคุณผู้ชมไม่ใช่ไม้เล็กๆไม้15 บาทเนี่ยก็กินอิ่มนะฮะตั้งอยู่ข้างหน้าดูครับนี่เป็นไง
ครับ
แม่ป้าไฝชีวิต ต้องสู้อะต้องใช้คำนี้เลยชีวิตต้องสู้ครับคุณเก๋แล้ว
ค่ะ แล้วป้าไฝเขาก็ทำแบบนี้คุณผู้ชมคะทุกวันกิจวัตรประจำวันก็คือต้องไปซื้อไก่สดที่ตลาด
ฮะ
แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมาเนี่ยแหละค่ะหั่นมาเสียบไก่ตั้งแต่ตอนบ่าย
ครับ
3 โมงครึ่ง
บ่ายโมงครับ
บ่ายโมง
ใช่
ครับ
แล้วก็เริ่มขายตอนบ่าย
ครับแล้ว บ่าย 3 โมงครึ่ง
บ่าย 3
3:30
ใช่
ก็เตรียมงานก่อน
แล้วบอกว่าจะขายไปจนถึงประมาณ3 ทุ่มค่ะแต่ว่าไม่ต้องกลัวคุณผู้ชมคะบางวันเนี่ยหมดก่อน3
ครับ
ทุ่ม
ขายดีคุณเก๋เพราะว่าทานคู่กับข้าวเหนียวและที่สำคัญครับไก่คอและเจ้านี้ฮะเวลาส่งให้กับคุณผู้ชมเนี่ยหรือว่าลูกค้าเนี่ยจะห่อใบตอง
อ๋อไม่ได้ห่อกระดาษห่อถุงพลาสติกนะ
ไม่ห่อใบตองแล้วมันจะมีกลิ่นหอมคุณเก๋เวลาไก่ย่างร้อนๆแล้วห่อใบตองมันจะหอมกลิ่นใบตองเลย
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าแหมทำขนาดนี้ลองผิดลองถูกสูตรการทำมาเนี่ยป้าไฝบอกว่าเคยมีคนมาหลอกถามสูตรป้าไฝเหมือนกันนะ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะป้าไฝรู้ทันป้าไฝไม่บอก
แม่คนเราก็ยังหัวหมอเนาะกับป้าไฝชีวิตแม่ค้าตัวเล็กๆครับแล้วก็หาเช้ากินค่ำขายบ่าย 3เลิกก่อน3 ทุ่มยังจะไปหลอกเอาสูตรจากป้าไฝอีก
มีครับโอ้ถ้าป้าไฝเล่าสนุกตลกด้วยป้าไฝบอก
คุณผู้ชม
เหรอ
ตะล่อมตะล่อมมาทีละนิดแบบ
ใส่แป้งเยอะไหม
ใส่อะไร แบบนี้ป้าไฝเขาเล่าให้ฟังผมยืนฟังตลกดีเนาะมีเวลาคนที่จะไปเอาสูตรนะครับทุกอย่างชักแม่น้ำทั้งห้ามาเพื่อที่จะขอสูตรอันนี้ครับ
จะเอาสูตรเขา โอ้โหคุณผู้ชมครับเห็นใจเธอครับป้าไฝดูครับแม่ขายตั้งแต่ปี45แล้วก็โดนไล่ที่มาตั้งหลายจุดขายด้วยสูตรที่ตัวเองคิดมาเอง
นี่ครับ ใบตอง ครับ
แล้วยังจะไปหลอกเอาสูตรของป้าไฝ
อืม
เอาสูตร <laughs>
ก็อีกแม่ใจดำจริงๆคุณผู้ชม
ก็คือร้านก็
อ่ะ
อืม
ลูกค้าเรื่อยๆ
ฮะ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนเรื่องของคำว่ากอและคุณผู้ชมคะเราเมื่อกี้ถามคุณพี่แนนแล้วตกลงมันชื่อกอแระหรือกอและกันแน่เนี่ย
ครับ ใช่ มีทั้งสองอย่าง
ได้สองอย่าง
เรียกได้สองอย่างใช่ไหม
ใช่ครับผมเราไปสืบมาแล้วว่า
ครับ
อืม
ฮะ
เรียกได้ทั้งสองอย่าง
ก็เป็น
ค่ะแล้วเห็นบอกว่านอกเหนือจากไก่
ฮะ
ก็สามารถเอาเนื้ออย่างอื่นมาทำได้
ได้
ใช่ครับ
จะเอาน้ำจิ้มเนี่ยไปราด
น้ำจิ้มเนี่ยแล้วแต่เคล็ดลับของแต่ละคน
ใช่
ก็เห็นบอกว่าเป็นปลาก็ได้
ได้ครับ
ได้ครับ
เป็นเนื้อ
ในพื้น
เป็นเนื้อเป็นหมูก็ได้
เป็นอาหารทะเลก็ได้
ได้หมด
แล้วสูตรเด็ด
ครับ เด็ดดวงเลย
ที่ คนแถวนั้นฮิตครับโทษนะครับ
ฮะ
เครื่องแกงนี่ครับห่อใบตอง แล้วนำไปย่างอย่าผมไม่ได้บอกใครนะครับ
ครับ
<laughs> ผมไปแอบดูก็มาทำกัน
อ๋อ
แล้วทีเนี้ย
อันนี้แหละครับชุด
ต้องขอซื้อไหมครับก่อนเอาไปย่างหรือว่า
ป้าไฝใจดีแต่ก็ให้ทีละนิดทีละหน่อยละกันเพราะ
ให้เลย อ๋ออย่า
อ๋อไม่ได้ให้
ว่าคนอื่น
ขอมากฮะ
เยอะ
แต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าจะซื้อไก่นี่แล้วก็น้ำจิ้มนี้แหละครับ
ขอดูหน่อยคุณพี่แนน
ครับ
อ๋อ
น้ำจิ้มนี้ปุ๊บนำไปห่อใบตอง
ห่อใบตอง
แล้วก็ย่างแล้วไปคลุกกับข้าว
เนี่ยเครื่องแกงอันนี้คุณ
ย่าง
ครับผม
ผู้ชม
อ๋อมันคือเอาน้ำจิ้มนี้ไปย่างอีกทีหนึ่ง
ไปย่างไฟ ถูกครับผม
แล้วมันก็จะกลายเป็นเครื่องแกงแห้งๆ
คล้ายๆห่อหมกผมไปแอบกระซิบเข้ามา
อ๋อ
ขายดีครับตัวนี้นี่ครับมีอะไรแปลกๆใช่ครับก็คือ
นี่ อันนี้คือสูตรนี้ลูกค้าเขาคิดกันเองใช่ไหมฮะไม่ใช่ป้าไพ
ป้าไฝไม่ได้คิดก็คือลูกค้าชอบแบบลองห่อใบตองดูซิเหลือไหนๆก็
ป้าไฝอ่ะฮะ
เออ
ขอหน่อย
มันก็คล้ายๆห่อหมกอะเนาะ
ฮะมัน
ผม
อืม
จะเหมือนนี่คือสูตร
ขออนุญาตครับขออนุญาต หอมมากครับคุณผู้ชมครับหอมจริงๆ
เดี๋ยว
แต่ว่าเป็นสูตรเด็ดของป้าไฝ
อันนี้คือสุดยอดแล้วลองผิดลองถูกมาเยอะจนไม่สามารถจะให้
โอ้โห
อืม
อ่ะฮะโอ้โหอ่ะคุณเก๋ตรงหน้าคุณสักอ้ำสิอ่ะ
ใครได้นี่แหละครับเคล็ดลับ
คุณเก๋เมื่อ
ปกติไก่กอแรกนี่พี่กิตทานแล้ว ร้านอื่นเป็นไง
อ่ะ ระหว่างคุณเก๋จะชิมผมเล่าไปพลางๆว่าไก่คอและนี่นะครับคุณผู้ชม
คือ ออกตัวเลยแล้วกันคือไม่ได้ทานนานมากละ
ครับ
เป็นอาหารพื้นถิ่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่ามีที่มาจากดินแดนแหลมมาลายูของบ้านเรานี่แหละ
เดี๋ยวเอาไม้ที่ทานง่ายๆแล้วกันนะคุณวิแนน
ครับ
ก็ที่พื้นที่3จังหวัดก็น่าจะมี กินให้เยอะมากกว่าบ้านเราเพียงแต่ว่าบ้านเราก็ยังพอมีแต่ว่าหาร้านอร่อยๆก็ยากอ่ะคุณเก๋
เยอะ
อันนี้คุณวิแนนไม่ได้เอามาให้จิ้มใช่ไหมหรือว่ายังไงเนี่ย
แล้วแต่ลองทานก่อนครับเนี่ยทานคำแรกก่อน
ไม่ต้องกลัวเปื้อนอ่ะ
จะข้าวเหนียวไหมครับข้าวเหนียวไหมครับ
ขอบคุณค่ะคุณไพศาล ก็ดีคุณวิแนนแก้เลี่ยน
เดี๋ยวผมมีสูตรเด็ดอีกข้าวเหนียวก่อน
อ้าว
อย่าบอกว่าปั้นข้าวเหนียวแล้วจกลงไปในนี่นะ
<laughs> ผมมีอะไรแปลกๆเยอะ
เอาล่ะครับ
คำแรกก่อนครับแหม
คุณผู้ชมคะจำได้ไหม
ฮะ
หอม
เมื่อก่อนเนี่ยนะ ถ้าหนังกลางแปลงมันต้องซื้ออันนี้ใช่ไหมเราต้องทานคู่กับข้าวหลาม
ครับ ข้าวเหนียวหลาม
แต่ปัจจุบันนี้ข้าวหลามหายากมาก
หายากมากเอาอย่างนี้ซะ
ฉะนั้น ก็ได้แบบนี้แหละคุณผู้ชมได้แบบนี้แหละ
อย่างนี้ซะ
ลอง
คุณเก๋นี่
ขอลองไก่ก่อนนะ
ต้องลอง ครับ
เป็นไงครับ
นะ
หอมมากอ่ะ
หอมครับคุณเก๋นั่งตรงนี้ผมยังหอมกลิ่นอันเนี้ยเครื่องแกงอ่ะ
ข้าวเหนียวตามข้าวเหนียวครับ ลองข้าวเหนียวครับในมีอะไรเด็ดๆเยอะ ข้าวเหนียวไปแล้วจิ้มไหมครับลองจิ้มไหมครับ
ป๊าบ
เป็นไงครับ
นี่ <laughs> ปลายกระซิบมาอีกแล้วครับ
เฮ้ยมันทั้งหวานมันเผ็ดหน่อยๆ
มันเผ็ดไหมครับ
อ่าฮะ
แล้วมัน
ฮะ
อืม
ยังครับยังไม่หมดข้าวเหนียวไปยังครับวางข้าวเหนียวก่อนครับผม
ไปแล้ว
หอมมากครับคุณผู้ชมครับหอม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 
หอมไหมครับวางข้าวเหนียวก่อนครับ
หอมมากอร่อยไม่นี่เก๋จองนะคะ
วางข้าวเหนียวไก่ วางข้าวเหนียวก่อนครับ
เอาละครับ
แล้วไงต่อ
ยังไม่จบครับคุณพี่แนน
ยังครับกระเป๋าโดเรมอนมาแล้วครับ
ป๊าบ
ลองนี่ดู <laughs> ลองดู
เมื่อกี้คุณเอามาจากตรงไหนคุณพี่แนน
ผมเอามาจากตรงนี้
ใส่กระเป๋ามา
ลองดูครับ
อันนี้คือชาวบ้านคิดหรือว่า
ผมคิดครับ
ป้าไฝคิด
ป้าไฝจริงๆผมบอกเคล็ดลับว่าท่านผู้ชมครับป้าไฝบอกว่าอันเนี้ยครับเขามีสูตรเด็ด
อืม
อย่าบอกว่าเอาอันนี้มาทาเหมือนแยม
เมื่อวาน ผมใช่ถูกครับผมไปเมื่อวานไปลองมาก่อน
อ่าฮะ
อืม
อันนี้ตาปุ๊บป้าไฝประกบและย่างให้โอ้สุดยอดแต่นี้ป้าไฝทำให้ไม่ทันก็เลยมา
โอ้
อ๋อคือพอเอานี้มาทาเหมือนกับทาแยมหน้าขนมปังประกบปุ๊บก็ย่างไฟซะหน่อย
ได้แต่แบบ ทาปุ๊บ ถูกครับ นำไปย่างหน่อยย่างก่อน
เอาพอกรอบๆฮะ
อันนี้ย่างปุ๊บอันนี้ทาประกบต่อแล้วย่างต่อเคี้ยวดังกรอบ
อร่อยมาก
ขึ้นนี่เลยผม
อ๋อคุณเก๋ลองยังลองจิ้มดูลองจิ้มดูก็ได้ครับ
ลองก่อนครับ
หายไปครึ่งแผ่นแล้วค่ะ
ลองก่อนครับลองจิ้มดูครับนี่กระเป๋า
คือไม่ต้องทาทั้งแผ่นก็ได้ลองดูครับคุณผู้ชมมันก็จะคล้ายๆ
ครับ
เอาคุณพี่แนน
กัน
นี่ครับผมมีแล้วครับอร่อยครับอร่อย
ช่วยกันทาน
เอ้ยคุณพี่แนนก็
แสดงว่าเอาเข้าไมโครเวฟก็ได้ใช่ไหม
จ้าสรรหาของแปลกๆแล้ว
ครับ <laughs> ลอง เห็นไหม
อันนี้อาหารปักใต้คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
อันนี้อาหารฝรั่ง
มันไปกันได้
มันไปกันได้
อร่อยดีครับคุณผู้ชมครับ
แปลกไหมครับมันเข้ากัน
อันเนี้ย ป้าไฝแกต้องทำเผื่อเหลือไว้เยอะแน่เลยผมว่าเพราะว่าลูกค้าต้องการมากนอกจากมาซื้ออันเนี้ย
ครับ ฮะ
ไก่ฆอและจะเอาอันนี้ไปกินกับ
เฮ้ยแต่ชอบอ่ะอยากลองไอ้ที่เอาอันเนี้ยแล้วห่อใบตองแล้วไปย่างไฟอ่ะ
ต้องลองไปดูครับ
อยากลอง
เดี๋ยวคุณจบรายการคุณเอาใบตองแล้วคุณเอาเนี้ยย่างไฟเลย
<laughs> ไปย่างไป อร่อยครับแล้วก็นี่ครับ สูตรเด็ด
คุณผู้ชมอิจฉาเราสามคนไหมคะ
น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งครับคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวดูรายการเราจบไปหาป้าไฝยังทัน
อืม
แต่ว่าป้าไฝบอกว่ารอด้วยนะครับเพราะว่าไก่ไม้หนึ่งย่างนานป้าไฝก็จะย่างที
ฮะ
อ๋อ
ใจร้อนไม่ได้ครับผม
นี่เราเจอร้านที่ไปทานต้องใจเย็นๆอีกแล้ว
ครับอันนี้ต้องใจเย็น
ต้อง
ของ
หนักเลย
ใจเย็น
อร่อยต้องทานใจเย็นๆต้องรอ
ฮะ
ครับป้าไฝมีคนเดียวด้วย
ใจเย็นๆแล้ว
คือ
ป้า
อย่างที่
ไม่มีลูก
ไฝทำคนเดียว
ทำคนเดียวครับผม
คุณผู้ชมครับน้ำจิ้มเนี่ยมันจะออก3รสสักประมาณนั้นนะผมว่า
ฮะ มีเผ็ดไหมครับมีเผ็ด
มีเผ็ดด้วยมีเผ็ดแล้วก็มันจะไม่เลี่ยนเพราะว่าหลายหลายครั้งที่เราได้ชิมไก่กอและ
ครับ
1มัน2เลี่ยนแต่เที่ยวนี้เนี่ยน้ำจิ้มของป้าไฝเนี่ยอยากจะบอกว่ามันจะมีเผ็ดแต่ไม่ได้เผ็ดมากครับแต่ว่าเอาพอรู้รสว่าเผ็ดจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกว่ากินแล้วมันจะอร่อย
คุณลง3จังหวัดบ่อยรสชาติแตกต่างกันไหมกับ 3จังหวัด
แปลกไหมครับ
ก็ ป้าไฝก็เป็นคนภูมิลำเนาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ผมว่าน่าจะรับเอาอารยธรรมจากตรงนั้นมาแล้วก็มา adapt ครับคุณผู้ชมมาปรับเอาสูตรของตัวเองให้ถูกปากคนหาดใหญ่
อืม วัฒนธรรม อืม ให้ถูกปาก คนท้องถิ่นคนหาดใหญ่
ก็จะสไตล์ก็จะอาจจะต่างกันนิดนึงทางโน้นก็จะหนักเครื่องเทศอาจจะมันๆหน่อย
อาจจะหวานหน่อยสำหรับคนมุสลิม
ทางนี้ก็จะเป็นคนไทยแล้วก็คนที่ชอบจัดจ้านป้าไฝก็เลยเติมความเผ็ดรสชาติให้มันกลมกล่อมขึ้น
รสชาติจัดขึ้นมาหน่อยนึง แต่ไม่รู้ละยังไงอร่อยค่ะ
อร่อยครับคุณผู้ชมครับเอาพี่แนนบอก
แล้วไม้ละ15 บาทเท่านั้นเอง
คุณผู้ชมอีกสักทีใครที่อยากจะไปอุดหนุนผมว่าเย็นนี้นี่ดูพี่แนนเอามาเนี่ย
ย้ำร้านที่ตั้งป้าไฝอีกหน่อยนึง
ย้ำร้านก็คือถ้าใครไปถนนรัตนอุทิศถูก
ฮะ ครับ
ก็คืออยู่ระหว่างซอยรัตนอุทิศซอย1กับรัตนอุทิศซอย2 ร้านป้าไฝจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของซอยแต่ถ้าใครไม่ถูกนี่อีกครั้งเลยครับ
ครับ ดูได้ตามรอยของคุณพี่แนนนะคุณผู้ชม
เขต 8 เลยครับ
ครับถนนเขต8ปั๊บดู
ศูนย์ดีแท็กอยู่ซ้ายมือ
ครับ
โฆษณานิดนึง
ไม่เป็นไรฮะ
แล้วก็จะเจอป้ายนะครับถนนโชคสมาน5ซอย7
จำให้ดีนะครับโชคสมาน5ซอย7คุณพี่แนนเอาป้ายมาให้เห็นแล้วครับเมื่อกี้
ครับ ตรงเข้าไปเลยครับ
ตรงเข้าไปหน่อยเดี๋ยวมันจะมีช็อตที่คุณพี่แนนบอก
ตรงเข้าไป
mark จุดเลยต้องผ่านเนินลูกระนาด
ฮะ เนินที่ 1 นี่เนินที่
อย่าหลับนะคะคุณผู้ชม
<laughs> เนินที่1 ครับ
1 ผ่านไปแล้วปุ๊บอันแน่เห็นเดินที่2ปุ๊บถอนคันเร่งเลยครับ
เบาๆหน่อยตรงนี้
เขตชุมชนวิ่งช้าอยู่แล้วครับผมแล้วเราก็อย่ารีบครับผมเลี้ยว
<laughs>
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายไปเลยครับ จะเห็นร้านป้าไหมค่อยๆนะครับค่อยๆสังเกตดีๆเบาเลยครับผมเพราะว่าปากซอยจะอยู่
เลี้ยวซ้ายปั๊บต้องเบาเลยใช่ไหมครับตรงนี้ ครับ ฮะ
นิดเดียวแล้วร้านป้าไหมจะอยู่ตรงกลางระหว่างปากซอยเลยครับ1กับ2รัตนอุทิศแต่ถ้าใครไปถนนรัตนอุทิศถูกจะเข้าทางไหนก็ได้เหมือนกันฮะ
ครับ ครับ อ๋อคือถ้าคนย่านนั้นเนี่ยรู้
เขาอาจจะมีตอกซอกซอยเยอะ
ทะลุกันได้
ครับผมแต่นั้นเข้าทางนี้ง่ายๆให้คนสังเกตง่ายๆครับผมจะได้ไม่หลงกัน
อ๋อ ครับ ถามคุณพี่แนนหน่อยอุปนิสัยของป้าไฝเป็นไงครับคุณพี่แนนครับ
อันดับแรกคือนิ่งๆก่อน
นั่นไง
ดูเชิงไงดู
ใช่ครับ
นิ่งๆก่อน
เชิง
ผมว่านิ่งๆสักนิดนึงก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คุยใจดีป้าก็ใจดี
ครับ อ๋อครับนี่
ชอบทานกับข้าวให้แจกให้คนอื่น
ครับโอ้
เขาบอกว่าว่างๆก็ลูกก็มาก็ได้นะอะไรแบบนี้ใจดีพอคุยปุ๊บ
ฮะ
ยิ่งปลายเดือนนี้ยิ่งต้องไปเลยนะ
ใช่ครับผมพอเครื่องติดปุ๊บคราวนี้ไม่หยุดแล้วครับยาวเลยครับแรกๆนิ่งอยู่แต่ว่าใจดีครับสรุปว่าป้าไหวก็
อ่า อืม
<coughs> โอเค
นี่แหละครับ
ใจดี
มาไหวก็โอเค
โอเคครับผม
ที่ คุณพี่แนนไปสอบหาเพราะว่าเห็นถึงความตั้งใจชีวิตลำเค็ญจำเป็นต้องสู้ชีวิต
ค่ะ
ครับ
อย่างป้าไฝครับคุณผู้ชมครับแวะเวียนไปย่านตรงนั้นเนี่ยแวะไปหาป้าไฝหน่อยคนละไม้สองไม้
ค่ะ
ครับแล้ว
มีชื่อร้านไหมคุณวินัน
ป้าไฝเจ้าเก่าเนี่ยครับ
อือหือ
ร้านไก่ย่างฆอและ
ไก่ย่างฆอและ
อ่า
ป้าไฝเจ้าเก่า
ป้าไฝเจ้าเก่าสูตรปัตตานีเขาบอกว่าสูตรอร่อยที่สุดคือต้องสูตรปัตตานีเท่านั้นครับ
อ่า ครับ
เอาเหรอ
ใช่ครับผม
เพราะปัตตานีเป็นต้นตำรับของไก่ฆอและเขา
อ๋
ไก่คอและ
จะมีงานไก่ฆอและประจำปี
อ อืม
แล้วก็อยากให้ลูกค้าหรือว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ไปหาป้าไฝแล้วบอกว่าดูมาจาก
ครับ
เคเบิลหรือว่ารายการผู้ชายหล่อๆนิดนึงป้าไฝเขาจะได้ยิ้มแย้มแล้วก็แบบอาจจะอันนี้ก็
อ่า ครับ อ่า
แล้วแต่เทคนิคแหละครับบอกกันแค่นี้ไม่ได้บอกใครก็แล้วแต่เทคนิคใครแหละครับ
ทีมงานบอกว่าเผื่อป้าไฝจะมีน้ำซอสหรือน้ำราดแถม
น้ำแกง
ครับ
มาถุงใหญ่ๆก็บอกไปครับเป็นกำลังใจให้ป้าไฝ
บอก ครับผมช่วยกันหน่อย
ค่ะ
ไปแวะไปเยี่ยมก็บอกว่า
ครับ
ป้าไฝ
จากผู้ชายลอยๆ
ฮะ
ค่ะ ป้าไฝแกทำคนเดียวนะคะคุณผู้ชมฉะนั้นก็ถ้าใคร
ครับ
ทยอย
นั่นก็ อย่าไปรีบแกทำขายตั้งแต่
ครับ
3 โมงครึ่งจนถึง
อืม
3 ทุ่มแต่ว่าแกบอกว่าหมดก่อนเกือบจะทุกวันละค่ะ
ครับผม
ป้าไฝเย็นนี้ก็รอรับลูกค้าและแฟนรายการผู้ชายร้อยๆเลยผมเชื่อว่าไปแน่
ครับ
ฮะ
อ่ะวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวเป็นข่าวแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้าแล้วก็วันศุกร์หน้าผู้ชายรอยๆคุณพี่แนนจะเป็นร้านอะไร
ครับ
ต้องตามกันต่อ
มีอีก
ไม่แน่ อาจจะเป็นร้านข้างบ้านคุณก็ได้
อ่า
ใครจะรู้แต่ต้อง
ค่ะ
มีอีก
รอติดตามครับ
ครับผม
ใช่ค่ะวันนี้ลารายการไปพร้อมกันเลยทั้ง3คนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ